มีลูกศิษย์มากมายที่อยากจะฝึกมือกับเท้ายกพร้อมกันเอาขวา เอาซ้าย
ไม่เอาแล้วอ่ะ
เป็นไง
ไม่ใช่บอกทำอะไรก็ได้ไม่รู้
มองข้างหน้าอย่ามองล่าง สวัสดีเรา
ครับ
แฟน FC ทั้งหลายวันนี้พวกผมก็ลูกศิษย์สุดที่รักอย่างน้องมนต์ก็วันนี้พี่มาที่งานวัดนะมาเวียนเทียน แล้วก็บังเอิญน้องมนต์เขาอยากเอาไม้โถกเถกมาเดินที่วัดพี่ก็เลยเอามาจากนั้นมีลูกศิษย์มากมายที่อยากจะฝึก พี่ก็เลยเปิดโอกาสให้มาฝึกเรียนรู้ไปด้วย
ต้องเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหม
จริงๆ ไม้โถกเถก คนส่วนใหญ่อะ ที่มองนะโดยที่พี่วิเคราะห์ตั้งแต่พี่ยังเด็กเลยจนโตเนี่ยเขายังบอกว่าง่ายแต่ลองมาเดินจริงๆดูถามคนนี้ดู เดินง่ายไหมอยาก เดินตอนนี้มาพิสูจน์แล้วว่าเดินยากมากเพราะฉะนั้นมันต้องมีการสอน มันต้องมีเทคนิคเบื้องต้น นะครับ
ยังไงยังไง
ยังไงกันเหรอก่อนอื่น ทุกคนที่จะเดินอยากให้ขึ้น ลองขึ้นเปล่าๆดูแล้วบอกความรู้สึก ทุกคนส่วนใหญ่บอกทั้งเสียวแล้วมันหนักความรู้สึกนะมันเหมือนเราเหยียบน้ำหนัก200กิโลเหมือนแท่นหิน ขนาดใหญ่เลยหนึ่งก้อน ก็เลยมาบอกว่าเทคนิคง่ายๆก็คือ เราอย่าไปกลัว ถอดหมวกด้วยมันจะเดินง่ายมันมีผลนะ เอาง่ายๆคือเราเหยียบเวลาเราเหยียบเนี่ย เราอย่ามองข้างล่างนะ มันจะหนักกว่าเดิมอีก เรามองไปข้างหน้ามองไปเลยไม่ต้องกลัว แล้วเวลาล้มอ่ะ ให้เป็นล้มข้างหน้าล้มยังไงก็ไม่เจ็บด้านหน้าแต่ถ้าล้มเอด้านหลังมีโอกาสเจ็บสูง แล้วว่าเวลาเดิน มือจับให้แน่นแน่นมากเลยแล้วเท้าอ่อนๆคือพยายามให้อ่อนมากที่สุดเวลาเดินหน้าแล้วเวลามือใหม่อ่ะ พี่จับให้นะมือใหม่หนีไปก่อน หนีไปก่อน อันนี้มือใหม่นี่เขายังไม่เคยเดินนะ เขายังไม่เคยเดินเลย เวลายกอ่ะ มือเนี่ย จับอยู่ระหว่างอกพยายามต่ำๆอย่าสูงเกินมันจะเดินยาก อยู่ระดับอกระดับอกระดับอก อันนี้มันต่ำเกินนี่ระดับพอดีแล้วก็อย่ามองล่างมองหน้ามองข้างหน้ามองหน้าจี้ไปเลย นั่นแหละจากนั้นมือเอนไปข้างหน้าเล็กน้อย ตัวออกห่างจากไม้ไปหน่อยไม่งั้นมันจะเดินลำบากนั่นแหละเอนไประยะ85องศาเอนไปด้านหน้า และเดินก็คือมือกับเท้ายกเข้ากันโดยเท้าเราต้องปล่อยให้อ่อนแต่มือต้องจับให้แน่นอยู่ดี อันนี้จับให้อยู่นะ ลองดู
อืมดิ
มือใหม่ไม่มีหรอก น่ายากมากหายาก มาถือว่า ขึ้นปุ๊บเหยียบได้ดีมีน้อยมาก เลยต้องจับให้ มายกเท้าซ้ายก่อน นี่แบบนี้แหละ
มันเหมือนจะล้ม
เท้า มือกับเท้ายกพร้อมกันเอาขวา เอาซ้าย ขวา เอาซ้าย ขวาเห็นไหมถ้าเดินนี้น้ำหนักเราจะเบาลง เท้าซ้าย
ระทึกลำบาก
เท้าขวา เท้าซ้าย
น้ำมนต์ใครหัดอะ
เท้าขวา
เดินเองเหรอ
เท้าซ้าย
พี่เพชรไม่ได้หัดเหรอ
หัดดิเท้าขวา
หัดเราได้เลยไหม
เท้าขวา เท้าซ้าย
กี่วันได้โอ
ขวาซ้าย
้
จับไม่อยู่อย่าที่กับไม้มันจะตัวมันจะเอ็นไปด้านหลัง
ต้องอยู่แบบนี้ใช่ไหม
ต้องอยู่ต้องเอ็นไปด้านหน้า
เดี๋ยว ให้ศูนย์มันได้ก่อนวันนี้กูใจแป๊ก
ใจเย็น
เออ
ได้ไหม ได้ เชื่อว่าเดินได้แต่ว่าต้องอดทนหน่อยเพราะมือใหม่แรกๆเขายังไม่ใช่ไม่ถึงกับเข้าใจเทคนิคขั้นสูงมากนัก
ในน้ำมนต์นี่พี่เพชรหัดกี่วัน
7 วันต่อเนื่อง
อุ้ยอยากลองเดินหน่อยแต่กลัวว่ะ
ส่วนคนนี้ เฮ้ยคนนี้ เป็นเหมือนเจ๊แหละ แรกๆอ่ะเหมือนกันเลย แต่ว่าคนนี้แต่ว่าม้วนได้แผลเยอะอยู่กว่าจะเดินได้ต้องได้แผลอย่างน้อยเท่าไหร่นะ 4-5 แผลได้มั้งของม้วน
โอ้โห
พี่ขนาดดูขนาดเดินเชี่ยวชาญยังมีแผลเห็นไหม
เดินจนตีนแตก
เดินไปเดินไปเดินมาจนเท้าแตก กี่คนลองดูไหม
มันต้องโน้มไปข้างหน้าเหรอ
ต้องโน้มไปข้างหน้าอย่าเอ็นไปด้านหลังไม่จะเดินนะมันต้องถอดรองเท้าใส่รองเท้ามันลื่นมันจะเดินได้ลำบาก
เพราะถุงรองเท้า
พี่เพชรแค่นี้หนูก็กลัวแล้วเอ๊ะ
หนักกี่โล
56
โอ้ธรรมดาไม้นี่ลดได้สูงถึง120 กิโล
เดี๋ยว
ไงความรู้สึกเป็นไง อย่ามองข้างล่างมองข้างหน้ามองหน้าพี่ดิ
ไม่เอาแล้วอ่ะ
อย่า
ไม่เอา
ต่อใจง่ายจริง
ขาสั้นนะ
เออหาไทยบิ๊กกว่าบิ๊กผอม
บิ๊กนี่จะได้เบาหวิวเลย
ผอม
เนี่ย เป็นไงโอ้
ไม่พลาดบอกทำอะไรกัน
มองข้างหน้าอย่ามองล่าง
ไม่รู้
ไม่งั้นมันจะเสียวมันจะกลัว มองข้างหน้ามองข้างหน้า เป็นไง
แต่พี่วินมอง
มอง ลองดูลองดู นี่ทีละข้าง
นะเป็นนะเป็นนะ
ยกหน่อยยกหน่อย เป็นไง ยกยกยกพยายามยก
พี่เวทคราวหน้าพี่เอา 2 เมตรมาไหม
มองข้างหน้ามองหน้าพี่ไว้ อย่าไปกลัว
พี่เวทคราวหน้าพี่เวทจะเอา2 เมตรมาไหม
ค่อยเอามามองข้างหน้าไว้มองข้างหน้า มองข้างหน้ายกยกครับ เกือบโดนหน้าเลย
ไร
นิดเดียวพอนิดเดียวแค่นี้
ทำไมของกูมึงให้ก้าวสูงจังวะ
ตัวใหญ่ไง
ค่อยใหญ่ลองดู
ขอลองดูหน่อย พูดจะได้เลย
ได้ก้าวเดียวเหมือนกัน
มา
ก้าวเดียวกับเพื่อนน้องเลยนะ
มาอีกคน แม่ลูกศิษย์เยอะจังนะ อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดโรงเรียนสอนเลย
9 2 1
ผมเปิดสอนตามอิสระอยู่ พอดีฟังเทคนิคจากคนอื่นเยอะแล้วใช่ไหม
โอเค ทำไมนี่
มือเท้ายกพร้อมกัน เองไประยะเล็กน้อยเนี่ยข้างหน้าแล้วก็เดิน เดินไปเดินไปยกหน่อยเท้ายกหน่อย เท้าอ่อนๆมือแข็งๆ ยกหน่อยนั่นแหละ นั่นแหละยกไปยกไป โอ้ยก้าวสั้นก้าวสั้น
โอเคเอาได้
ไอ้เหี้ยมือใหม่ไม่ให้ก้าวยาว แต่ก็ต้องเข้าใจนะมือใหม่ มันจะยากมาก
เมื่อกี้พี่มาเดินได้
ฝึกยาก
โอเคเดินไปเรื่อยๆ
ต้องไปเรื่อยๆ
อย่าเพิ่งอีกรอบอีกรอบอีกรอบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถ้าผมปล่อยอะล้ม จับให้อะจับให้ข้างเดียว
โอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เจ๊มาแต่พี่
ถ้าปล่อย
ส่งตัวได้อย่างเดียว
เพชรจับหน่อย
เจ๊ลองอีกรอบไหม
แต่ถ้าเดินไม่ได้
โอเคมาเดี๋ยวถือกล้องให้
เจ๊จับสิ จับแต่ก็ปล่อยนะไม่บอกปล่อย
มาเดี๋ยว ฮะอยู่โน่นอยู่โน่นมา
ไม้ที่ตัวเกิน
เฮ้ย
เดี๋ยวให้เจเดินอีกรอบ
อย่าเพิ่ง
พี่แพทอันนี้ถือว่าถกเทกันอยู่
หนึ่งสองสาม
จ้า
เดินมา
เอาให้มาหากู
พี่จะดันไปนะ
โอเคเดินมา
โอ้ยจะเดินได้พี่เวท
ไม่ยาก
ไม้ชิดตัวเกิน
ห่างออกจากไม้หน่อย ตัวห่างออกจากไม้หน่อยระยะหนึ่งบรรทัดหนึ่งไม้บรรทัดอะ เอียงไปข้างหน้าเล็กน้อย
เดินมาอย่าให้ถ่ายจะ
เจ๊
นี่วันนี้ อ่ะส่งตัว
แม่บอกกูไม่ได้คุมไม้ ก้าวนิดเดียวก้าวนิดเดียว
เอาจิตเจ๊ได้นะ
เดินไปนะ
อ๋อกูไม่เป็นงั้น
พี่เจ๊จับ
เดินไป
พี่เพชร เจ๊จับ
โอเค
จะจับด้านล่างอย่างนี้ได้
ครับ
ขอเดินหน่อย
เอา
ไม่จับได้นะ
แป๊บเดียวบอลแป๊บเดียวอย่าเพิ่ง
มา
เขาฝึกมาอยู่ การนิดเดียวการนิดเดียวไม่ต้องยาวๆ รู้สึกอยู่แล้ว
มันจะรู้สึกว่ามันหน่วงหน่วงหนัก
ใช่ไหม
ๆใช่
ว่าแรกๆเป็นอย่างนั้น ไอ้มนก็เป็นนวลๆหนัก
มันจะเหมือนจะยกไม่ขึ้นอ่ะ
บอกไม่ถูก
ๆบอกไม่ถูกใช่ไหมเดินครั้งแรกบอกไม่ถูกหรอก
มาเพียนเพียนเพียนมา
เฮ้ย ก็เหมือนอย่างที่เด็กบอกว่า มันยากมากเวลาฝึกแรกๆอ่ะแต่ถ้าอยากมาฝึกบ้านพี่เด็กเนี่ยมาบ้านพี่ได้
ไม่ปล่อย
จะความเจ็บมันต่อเนื่องได้หน่อย
เองนั่นหลาแล้วปล่อย
ก็ ปิดคลิปก่อนนะเพราะว่ามันมืดแล้ว ไว้เจอกันตอนหน้า